สิบ่ให้ขึ้นแนวใดเจ้าเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยจนบ่ายโมง ไปบุญละไปบุญ ไปยามกินละพากิน เรื่องขอเงินก็ที่หนึ่ง ล่าสุดสั่งบักขยันกูขึ้น
ให้มันหนีไปไว้บ้าวะ
อืม
เจ้าละมาตื่นพอเถื่อบ่ เออ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเห็ดกินเที่ยง
เป็นจั่งใด
คนไปงานหิวอยู่ที่นอนนะก็ตื่นเลย
ตื่นมาเพราะว่าบ่ายโมงพี่น้องเอ๋ยแบ้พะยังอยู่ในคอกว้ายเจ้าบ่ลูกก็บ่ไปเปิดนี่
อืม
ไปเปิดได้อยู่
เออ
คันไปเปิดแล้วมันสิจบแม่
มันจะบ่มีความ
อืม
ความหืนที่เราแหะมันไปแล้วบัดนี้
คันไปปล่อยออกเองนะมันสิจบเด้
บ่ชวนหืนเนี่ยว่ะ
เออ แล้วเทื่อหน้านะมันสิบ่ฮู้มันสิได้ถือค้างอีก
เออทางไปสินะกูก็บ่ไปยังบ่
อืม ได้มันเป็นจั่งซั้นได้
เออ
ไม่ใช่กระโตกนะแม่กระโตกยาง
แต่แล้วแม่ แม่บ่เฮ็ดตกยางไว้แต่นั่งเฉย
มาพอแบ้เพราะว่า
คือจำบ่ได้
อยู่ในคอกว้ายมันตายมามันสิกินเบิร์ดบ่แล้วแล้ว
เออ
แต่โอ้ย ดึงๆยังบัดนี้ ไปตามมาเพกโพน กระโตกหรือไม่ใช่บ่แม่กระโตกยางบ่
บ่เห็น แม่เมื่อยหาแล้วบ่เห็นแม่จะบอกน้ำใส่
เจ้าสิว่าได้ได้สะกระเทยกับพ่อกระเทยผู้ชายกับพ่อผู้ชาย
จะมาปี
อืม บ่ได้พากันเบิ่ง ก็พากันเบิ่งซอยกันล่ะวะ แต่มากอกเนาะแม่เนาะ
อืมใส่มะกอกกับมะขามสุกแซ่บได้ เดี๋ยวใส่หลายเด้อมันจะกิน
โอ้ ใส่ไว้ในตู้ก็เหี่ยว
เดี๋ยวรสมันสิเปื่อย เอาใส่เลย
บอกกันลูกไปปล่อยเองนะมันจบแม่เอ้ย
ยกนะ มันจะไปหึนแต่ได้บันแบะไปเลย คนก่อนหึน
มึงใส่ยังลงไปน่ะ โหดโห มึงสั่งต่อจะบอกกินยังจะเบิ่งด้วยแม่จะมาส่องเบิ่ง
ว้าดีวะ ไปตำอยู่ช่องเสือ เอาพาหมอขึ้นไปก่อนมันตามมันสุกระโปงลงโลด มันต้องบกเปื่อย
กินแล้วแล้วไปหาหมอเลย ไม่ใช่ต้มใบไม้ให้ผัวนะ
อันเขาเอาออกเลยต้มไม้มาได้มันที่ต้มใหม่ พอดีแกงไม้ยังว่าแห้งที่ต้มใหม่
ลืมเอากล้องไปเบิ่งตำขู่ จับกล้องมาเบิ่งตำมะฮุงดู จับมาอย่างนี้ จับดีๆ ส่องกล้องลงไป อันนี้ก็คือหมูหมูกระทิน
อืม
บักหรั่งเขาจะเศร้าหายบ้าป่ะแม่ เจอกับเสียงด่าวันวันศิล
ด่า บ้ากับพวกกำลังว่าจะรอถาได้ยินเสียงด่ากับเขาไปทางใด
เอออยู่หา
แรงสปาดูภูมิไฟผมแต่ก็จะมี
อืมบ้ากะ
ไอ้บ้า
บ้านี้เลย
เออ
มันเป็นอย่างไรแท้บอก
เล่นสปาที่นี่ที่นี่เอิ้นว่าลบขึ้นมาขึ้นมากับหัวซ่าจะมี
อะไรนะลวกหมูยอ
พี่น้อง
ลวกหมูย่อพี่น้องไปกินกับตำมะฮุง ที่จริงเราต้องทอดไหมเอ้ยมันจังแสบ
เนาะ
ทอดกินกับตำมะฮุงแสบได้ อาหารเที่ยงวันพระวันนี้ มีตำมะฮุง
มีซ้อนขาสัตว์
ฮะ
เจ้าขามาหึง
เออ
กินหลังจากไปนอน ต้องสิพาไปอีกนี่
อืม บ่ม่วน
ที่ว่า
แม่
โดย
ถ้ามันบออันขั้นบปอนบอเบียร์ให้ลูกแล้ว ก็มาทันมา
ไปก็กินน้อยเดียวน่ะ
มันกับหมุนเนาะแต่ว่าหมุนในเพลงก็เปิดก็ได้
กินสองอึกหนึ่งไอ้หรั่ง
เออ
<laughs> มีผู้บ่าวอยู่นะฮะอีเมลแล้ว
ก็เลยต้องใจก็เลยต้องเสียใจว่า
กินสองอึกหนึ่งมาเลย
มึงอย่าสมาว่าอ้วน
กาแฟก็ออกฤทธิ์น้อยเดียวหนึ่ง แป๊บเดียวก็เบิด
อ่าที่ที่ออกบ่เยี่ยเถอะ
อืม
ไม่ใหญ่คือบ่ออกหลายแท้
จุเรากินจนเบิด
แม่
เอาเราอยู่ใน เราใหายอยู่ในเดี๋ยวแห้งนางอ่อนใหายกับบักลาย
อุ้ยเปื่อย
ปะเจ้หน้าก็ใหายบักลาย
จักแหล้วได้กินน้อยเดียวจั่งใด
เออ
บ่ได้เจหน้าใหายอยู่ใน
กินหยังเจนอันนั้นน่ะ คอลลาคอลลาฟิลน่ะ บ่มีช้อน
มึงจะมาหาว่าเรื่องสาร
ฮะ กับเพกับพัง สิ
บ่มีหยังดอก
มันมีเรื่องสิ
เนาะเว้าซื่อซื่อ
หัวบ่
โอ้ย
หัวบ้านะ จนหายเหมือนพี่น้องเอ้ยเจอได้เสียงด่า มันเป็นจังไดแท้
บ้าว่าสิมานอนเผานอนเศร้าจักหน่อยได้ยินเสียงด่าปล่อยนี้แหละเป็นว่าน
เฮหาย
โตเป็นบ้ากะญาติเลยแหล่นถึงปบพี่นางเอ้ยว่าอยากลบมาพบกับบ่มาพอดี
อืม
เอาอิหยัง
นี่ตัวนี้แบบนี้เด้อบ้า เอาแล้วจะเอ้ย
อืม
บ้าเอ้ยบ้าเมื่อนอนถามนอนคอยจักหน่อย มันก็เลยว่าได้ยินเสียงด่าปล่อยไปจ้อยบ่มาดอกว่า
เอาก็เด้อมันหรอบ่
เออไปก็เด้อพี่น้อง ไปก็เด้อพี่น้องไฟบ่บอกจักคำ
โอ้โหทั้งว่าทั้งกัดเขียว
เขาได้ยินเสียงลั่นจากที่นอนดอมได้ไป
แม่
ได้ยินเสียงปล่อยก็บ่
แม่เอาโขกออกเอาโขกไปล่าง
จากร้อนแม่สิตำนี่
เอาออกสิตั้งนี่ตั้งกระโตกนี่นี่ เอาไปล่าง
อ้าวตั้ง ลืมขวด
ล้างแกงน้ำกะทินใส่บัดนี้ ผู้จะมากินหมากกะทิน
อืม
ถ้าได้ยินเสียงด่าก็จุ่มข่อยบ่อยู่น้ำดอกมันว่าบ้า
จักแม่นเว้าหยังเว้าอยู่ผู้เดียวก็เว้า ปานคนหลอนมา
บ้าโป๊ก
ไม่ได้ใส่เลย
เนี่ย
เบิ่งคักแล้วแม่ใหญ่สอนเลาไปโดบมาเด้
วันชิ้นได้บ่เดียวจักของ บ้าสิมานอนน้ำในไผ่
บ่แม่นดอกบ้ามันนอนนำเจ้านะ เราว่าเจ้าน่ะบ้าแล้วตอนนี้นะ
กันอะไรจะบ้ามานอนทำ
จากจากโมง
จักสิบสองโมงพู้นบ่
จะโมงตอนไหน ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่งแล้ว
อ๋อ ตอนบ่าย
จักอิหยังเมื่อคืนนี้เราว่าเราสิบ่นอน เราว่าเราสิเล่นโทรศัพท์จนแจ้ง
ได้
จักไปหลับยามใด คันแม่นรหัสเราบ่ล็อกนะ โอ้ย
แล้วแล้วมัน สิไปเก็บใบแล้วมันต้ม
เอานี่ออกไปแม่
อย่าบังติแม่ใหญ่สอน
บัง
อาจารย์เอาอันนี้มาใส่อันจาน
อาจารย์ที่จะแบบนี้
อืมใส่มันดอก ใส่แล้วได้ไหม ส่วนไปเลยนี่
อ้าวอ้าวอ้าว
ที่เอาในบ่อยากบาย
อืม
อ้าวเรายังบ่ทันเว้าหยัง มันบ้าแรง
โอ้ยบ่ว่าว่าตัวนี้แหละ
อีหลี
ยังอ่านออกแม่ง
บ่ทันเว้าหยัง
ว่าตัวไม่ใหญ่บ่ฮู้ปีละอ้าวอ้าว
ใส่หัว
แค่เดียว
คนละเรื่องแม่ใหญ่สอนบ่ได้เว้ากับเจ้าเนาะไอ้หรั่ง
เอามันตกด้วยแม่
บ่บ่ให้ตกดอก
หมนอยู่หลังดนตรีเมื่อคืนนี่นะ
ม่วนอยู่
นี่ได้ม่วนนี่บ่ม่วนส่ำนั้น
ถึงม่วนครับทำไม
บ่หมดแล้วเหรอมึงยังเป็นบ้าอยู่เมื่อคืนนี้ น้องแม่
อ่าคือลืมคือลืม แล้วบอกว่า กระติดน้ำหมูกูว่าพอใจขึ้น
อืมนะ
อ่ามันบ่เต้นนะยายนี่ก็เนาะ
บ่แม่นไอ้หรั่งได้เว้านะ
มันบ่มันบ่เตะหายามันก็
เฮาว่ามันบ่ม่วนเฮาว่า
อ๋อ
มันก็สำรับบ่มีพอแล้วแหละ
โอ้ยพอ พอแล้วแม่พอ
อืม
พอลูกสิใส่
จักมันเป็นแนวใด
อ่ะ
จักมันเป็นอะไร
มันบ่ม่วนคือแต่ละเทื่อ
ไม่ขึ้นไปอัน เป็นดีเจเองที่
อือ
ลายได้ไปแล้วไปเอาลงนะ คือ
อ๋อ ฮะ
ลายได้
ห้าสิบพันอีแม่เอ้ย
ห้าสิบพัน
อืม
บ่ได้อยากได้กิน
เอ้ย
สบ้ามนกล้าโซ่หนาตัวเองผัว
กินกินตูบบ่มันกินพุ่น ไปปูสาดไอ้หลังปู
แถวขางพัน
ปูสาดหล่อทางเนื้อทางเนื้อน่ะ
บ่เข้าใจ
บ่อยากหอดสาดบัดมึง
รู้จักสาอยู่บ่ไอ้หรั่ง
เนี่ยหมูเจ้า
เด้บ่ยังยอมไปบอกปูสาดขอจะย่องพาเขาไป
จะผัวหรือเมียนะ
ก็ดีว่า
สิขืนวันซินนะ
เจ็ดนาที เอาไปเมียชอน
ค่ะ
เอาแม่อะ เอาติบข่าวไป
อาทิตย์เข้ามาค่ะ
แม่พี่แท้ผัวอันตั้งไว้อยู่ฟ้าตัวนี้
อือฮะเฮา เฮาเฮาบ่มีมือ
บ่
นี่เด้
ไปอันใส่อันนี้ใส่
เฮาบ่มีมือ
แซ่เอิญอันแม่ลูกสาวนะ
อีลอย
มาสแต็กข่าวด้วยลูก
ลอยเอ้ย ลอย ลูกกินข้าว
พอมีแหง
แม่ตั้งหงแล้วเลยลูกมากินข้าวร่วมกันเป็นหมู่ ท่านนอนอยู่ท้องผัดแหงท่านเท่าท้องกระเป๋าแฟน
เขาบ่วงหนึ่งอีก อื้อ กินแค่นี้นะ ไอ้หรั่งไปปูยังอยู่ตูบน่ะ
ตามนี่เด้อพี่น้อง พี่น้องตามนี่เด้อเอา มาหาผัวผมบ่เห็น
อยู่ตู้พู้น
โอ้ยศาสตร์กองเก็บเพชรอยู่เจ้าพันประหารศาสตร์อะไรเนี่ยโอ้
แล้วไปปูอยู่ตู้พู้น
หัว
ไผบ่หาสะอาด
เนี่ยศาสตร์บริอิทยาแพ่
มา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  มา
มามาปูต่อนี่อย่าไป
เอาไป
อีซานม
มาวัด
อย่าไปซานม
เออมาบักโน่นะเอามากล้องนะ
ตัวหนึ่งกดหยุด
เขาบอกว่าบ่มีแค่เหยียบหัวมัน
ตำมะฮุงกินกับหมูยอพี่น้องกับผัก
เอาปู ศาสตร์ไปปูปูเขาจะลูก
มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง
มันออกอยู่ดอก
ซานอม
อ่างับออก
จะไปไล่